ไขความเชื่อ Whey protein ดีกว่า plant protein จริงไหม มาพิสูจน์กัน มีวิจัยตีพิมพ์ในวารสารที่น่าเชื่อถือ ในวงการโภชนาการอย่าง Frontiers in Nutrition เขาได้ทดสอบในนักกีฬาฟุตซอล โดยแบ่งเป็น สอง ทีม ทีมแรกได้กินโปรตีน plant based ส่วนอีกทีมจะได้กิน whey protein ในปริมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กรัมต่อน้ำหนักตัวในแต่ละวันเท่ากัน และให้ซ้อมกีฬาตามปกติเป็นเวลา แปด สัปดาห์ แล้วมาวัดผลซึ่งวัดทั้งแร่ธาตุในกระดูก มวลกล้ามเนื้อ มวลไขมัน น้ำหนักมากที่สุดที่ยกไหว ไปจนถึง วี โอ ทู Max เลยทีเดียว ผลปรากฏว่าทั้งสองกลุ่มแทบจะได้ผลไม่ต่างกัน เมื่อกรดอะมิโนในโปรตีนครบเท่าเทียมกัน ก็จะได้ประโยชน์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะกินโปรตีนแบบไหนก็ได้ผลเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับความชอบ แต่สำหรับ plant protein อย่าลืมเช็คที่กรดอะมิโนจำเป็นให้ครบ เก้า ตัวล่ะ อย่าง Jones Salad plant protein ที่คัดโปรตีนจากพืชคุณภาพ ห้า ชนิดทำให้มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทุกตัว ปราศจากคอเลสเตอรอล ย่อยง่าย ปราศจากน้ำตาลเติม และแลคโตส จะสายปั้นกล้าม หรือสายลดพุงก็เติมโปรตีนได้เต็มๆ หาซื้อได้แล้วที่หน้าร้าน Jones Salad ทุกสาขาและช่องทางออนไลน์ Jones Salad